สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะที่จะ หาวงกลมนะฮะหรือว่าเราจะ ขีดวงกลมที่ไม้อัดกันแล้วแต่นะ พอดีผมไม่มีไม้อัดผมก็เลยใช้ยิปซัมแบบนี้เลยมาทำให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะพอดีเราต้องหาจุดศูนย์กลางก่อนนะ ใช้ตะปูตีก็ได้เนี่ยมันไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะเราจะเอาวงกลมเท่าไหร่นะเราก็หาลวดนะประมาณนี้นะ อันนี้สิบเซนใช่ไหมฮะสิบเซนก็ เราจะหาวงกลมประมาณยี่สิบเซนนะฮะเราก็ต้องดัดลวดประมาณสิบเซนนะครึ่งหนึ่งของวงกลมนะครับ วิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากงอแบบนี้นะฮะงอนี้แล้วก็ตีตะปูลงแบบนี้นะ แบบนี้ก็ได้ครับ แต่พยายามให้ ให้ลวดมัน ตรงๆนะครับแค่นี้เองนะทำง่ายๆครับผมนะ นี่ เสร็จแล้วนะเราจะ ใช้ดินสอก็ได้นะฮะหรือว่าปากกาก็ได้นะจับแบบนี้นะฮะจับตรงๆนะแบบนี้แล้วก็หมุนแบบนี้ครับ หมุนแบบนี้เอง เรียบร้อยครับผมพอเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมเราก็จะมาเอาอีก ประมาณนี้ฮะวงกลมแบบนี้นะนี่เรามาเอาอีก เราก็จะ แบบนี้นะฮะนี่ครับผมทำแบบนี้ง่ายๆครับผมนะ ไม่ยากครับหาลวดก็ได้นะเศษลวดนะครับแบบนี้เราก็ขีดอย่างนี้เลย ง่ายๆครับ ถ้าจะเอาเล็กอีกเราก็ตัดนี้ก็ได้ตัดลวด ตัดลวดทำอย่างนี้เลย ของอย่างนี้นะ ครับเสร็จแล้วเราก็แบบนี้อีกง่ายๆครับผม นี่ครับเราก็ได้วงกลมประมาณนี้นะถือว่าใช้ได้ครับโดยไม่ต้องไป อะไรมากมายนะแค่หาเศษลวดนะเล็กขนาดนี้เราก็มา ขีดตีตะปูแบบนี้นะแล้วก็มาใช้ดินสอหรือปากกาก็ได้ขีดเป็นวงกลมแบบนี้เนาะนี่ครับทำง่ายๆครับผมนะนี่ ผมว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่จะ ขีดเป็นวงกลมแบบนี้นะโดยใช้ลวดเศษลวดนะทำงอแบบช่างแขกแบบนี้เนาะทำง่ายๆครับผมนะนี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่างแขกหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจบสวัสดีครับ